ตลาดศรีเมืองร่วมกับสโมสรซอนต้าราชบุรี จัดกิจกรรมเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2556 ครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 12 มกราคมนะคะ ที่อาคารศรีเมืองพลาซ่าตลาดศรีเมือง เด็กเยาวชนและผู้ปกครองในจังหวัดราชบุรีจำนวนมากค่ะ ต่างหลั่งไหลมาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติ ที่ทางคณะผู้บริหารตลาดศรีเมืองนำโดยสส.นภินทรศรีสันพาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผู้บริหารตลาดศรีเมือง และคุณวีนาศรีสันพางนะคะ นายกสโมสรซอนต้าราชบุรี ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้น ซึ่งการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ ถือได้ว่าทางตลาดศรีเมืองได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติในประเทศไทยนะคะ ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันหยุดราชการที่ไม่ได้หยุดชดเชยในวันทำงานถัดไป มีการให้คำขวัญวันเด็กทุกปี โดยนายกรัฐมนตรีไทย เริ่มต้นจัดงานวันเด็กแห่งชาติครั้งแรก เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2498 และได้กำหนดให้วันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม เป็นวันเด็กแห่งชาติ จนกระทั่งในปี 2506 ได้มีมติเปลี่ยนแปลงวันเด็กแห่งชาติ มาเป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม โดยเริ่มจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปี 2508 เป็นต้นมา ส่วนคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 นี้นะคะ รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน ซึ่งเป็นคำขวัญวันเด็กจากนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ อาทิการเล่นเกมสนุกลุ้นรับของรางวัล กิจกรรมจากซุ้มสโมสรซอนต้าราชบุรี เพื่อลุ้นรับของรางวัลนะคะ โอกาสนี้ค่ะสส.นภินทรศรีสันพาง พร้อมด้วยคุณวีนาศรีสันพางนะคะ ได้มอบตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ค่ะให้กับเด็กที่เกิดในวันที่ 12 มกราคม ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติอีกด้วยนะคะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะคะ ซึ่งเด็กๆที่มาร่วมงานทุกคนก็จะได้รับของรางวัลกลับบ้านทุกคนอีกด้วยค่ะ
มาเล่นเกมเข้าหรือไม่เข้านะคะรับรางวัล